สวัสดีทุกคน morning ค่ะ ทุกคนรู้หรือยังว่าอีตึกสตงเนี่ย ล่าสุด ดี เอส ไอ รับเป็นคดีพิเศษ อ่ะ นี่แหละ คดีแบบนี้แหละ ควรจะรับเป็นคดีพิเศษ ไม่ใช่คดีการเมือง เข้าใจปะอ่ะ แล้วก็ไล่ให้ได้ ต้องเอาคนไปประหารชีวิตให้ได้เลยนะ อีตึกสตงเนี่ย มันไม่ใครก็ใครแหละ มันทำอย่างนี้กันได้ยังไง อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องนี้ต้องหาคนรับผิดชอบนะ และถ้าเกิดหาคนรับผิดชอบไม่ได้ภายในสามวันเจ็ดวันเนี่ย รัฐบาลเนี่ยต้องลาออกรับผิดชอบเลยนะ ฉันจะบอกให้ประกาศเลยนะ เออฉันประกาศเลยนะ เออ แล้วการประชุมสภานี่นะ กระทงกระทูยติอะไรต่างๆที่จะบรรจุเนี่ยนะ ควรจะบรรจุเรื่องภัยพิบัติ แล้วก็ถกกันในบรรดาสสผู้แทนประชาชนควรถกกันเรื่องภัยพิบัติก่อน ความรับผิดชอบต่อภัยพิบัติ การเตือนภัยอะไรเงี้ยนะ น่าจะเป็นการอภิปรายนายกรอบสองแหละไอ้เรื่องบรรจุภัยพิบัติเนี่ย แต่สรุปปรากฏว่าประธานสภาเมืองบรรจุ <laughs> เรื่องคาสิโน หัวอีชอยอีปวดเนาะ ภัยพิบัติ ภัยพิบัติชิบหาย หมายถึงเรื่องแผ่นดินไหวแล้วก็ตึกถล่มหมายถึงผู้นำความเป็นนายกอะภัยพิบัติชิบหายจริงๆเลย เห็นแล้วอยากร้องไห้ เห็นแล้วอยากร้องไห้ประประธานสภาไทย เห็นแล้วอยากร้องไห้ประธานสภาไทย บรรจุคาสิโนด่วนจีสามเมษา วันนี้วันที่เท่าไหร่ มึง แทนที่จะบรรจุเรื่องภัยพิบัติไปถกกันในสภา ประชาชนเขาร้องระงมกันทั่วประเทศ ปรากฏว่า วันหน่อ วันหน่อ วันหน่อเช้าวันหน่อเย็น วันหน่อ วันหน่องอก บรรจุคาสิโนสามเมษาเร่งด่วน เร่งด่วน เรื่องเร่งด่วนแทนที่จะเป็นเรื่องภัยพิบัติ ให้บรรดาพวกสมาชิกสภาสสตัวแทนประชาชนเนี่ย ได้ถกกันถึงเรื่องเกี่ยวกับภัยพิบัติ ความรับผิดชอบ การดูแลเยียวยา การจัดการปัญหา การบูรณาการ ปรากฏวันหน่องอก บรรจุคาสิโนด่วนจี พี่จ๋าบรรจุวันที่สามเมษาโอ้ยอีชอยจะบ้า ทั้งรัฐบาลทั้งรัฐสภา ไม่รู้สี่ไม่รู้แปดไม่รู้สระแอดอะไรเลย ประธานสภาก็ไม่รู้สละแอดแก่นแอดอะไรเลย แก่บดอกบดายแก่แดแก่กระดอกกระเดี่ย แก่เพราะกินข้าวเท่าเพราะอยู่นานบรรจุ คาสิโนเร่งด่วนจีเป็นวาระที่จะต้องเร่งด่วนจีว่ามึง เร่งด่วนกว่าภัยพิบัติความชิบหายของประเทศชาติ ก็การเร่งบรรจุสามเมษาบรรจุเรื่องคาสิโนสามเมษาบรรจุ เรื่องคาสิโน โอเคนะทุกคน something like that หลายคนบอกว่ารีบบรรจุ เหมือนรู้ตัวว่าจะรีบหนีรีบบรรจุเหมือนรู้ตัวว่ารีบจะรีบไป รีบบรรจุเหมือนรู้ตัวว่าเส้นเอ็นก็เปื่อยก็ยุ่ยอายุก็เยอะเหมือนจะรีบ เหมือนจะรีบ เหมือนจะรีบ รีบแก้ไขปัญหาประเทศชาติรีบไป สละอุยสถานการณ์ภัยพิบัติขนาดนี้แทนที่จะดูแลประชาชนเยียวยาประชาชนและแทนที่จะต้องเปิดสภามาอย่างฉุกเฉินเร่งด่วนเพื่อที่จะบรรจุญัตติในการที่ บรรดาสมาชิกสภาสสตัวแทนประชาชนเนี่ยจะต้องถกในเรื่องเกี่ยวกับภัยพิบัติเรื่องนี้ต้องเปิดสภาเป็นวาระเร่งด่วนวาระพิเศษ และอีพวกสส ขี้หมาหมกทั้งหลาย ก็ไม่เรียกร้องเลยแล้วว่าสภาจะต้องมีการอภิปรายเรื่องเกี่ยวกับ ภัยพิบัติอย่างเร่งด่วนฉุกเฉิน สภาจะต้องบรรจุวาระเป็นญัตติ ในการที่จะต้องภัยพิบัติฉุกเฉิน ตัวแทนประชาชน นั่งปากอมสากอยู่หรือคะ รีบสิคะ ว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับสภา ถกกันเรื่องปัญหาเกี่ยวกับการเตือนภัยพิบัติ การเยียวยาดูแลประชาชน การดูแลบูรณาการการ one stop service ผลักดันเรื่องเกี่ยวกับการจะต้อง ดูแลแก้ไขปัญหาแบบดูแลบุแก้ไขปัญหาแบบฉุกเฉินเกี่ยวกับภัยพิบัติและภัยพิบัติเนี่ยมันยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารณเวลานี้เนี่ยสภาจะต้องถกกันแทนประชาชนสภาเป็นสถานที่พูดสสเป็นสมาชิกสภาซึ่งมาจากตัวแทนของประชาชน สภาผู้แทนราษฎรเป็นสถานที่พูดของผู้แทนประชาชน นั่งทำกระเบืออะไรล่ะคะโอเคนะคะทุกๆคน โอ้ปวดหัวหัวสิปวด ล่าสุดปรากฏว่าสภาบรรจุคาสิโน เป็นวาระ เร่งด่วนค่ะ ค่ะดิฉันอ่านจากพาดหัวไตโป๊ส อ่านจากพาดหัวไตโป๊สนะคะ อ่านจากพาดหัวไตโป๊ส อ่านจากพาดหัวไตโป๊สวันนี้ค่ะคาสิโนด่วนจีสามเมษา นอกจากนั้นพาดหัวเดลินิว เร่งด่วนวันนี้ก็คือ ดี เอส ไอ รับคดีพิเศษสตงตึกถล่ม นอกจากนั้น พาดหัวข่าวสดคือ อวย ดี เอส ไอ ดี เอส ไอ บรรจุแล้ว สอบสตงนอมินีแล้วก็หัว ส่วนไทยรัฐเอ้ยไม่ใช่มติชนก็พาดหัว ดี เอส ไอ พาณิชย์จ่อฟันหัวนอมินี สอบลึก บริษัท ไชน่า เลเวลอะไรสักอย่างหนึ่ง นะคะ ส่วนไทยรัฐ ให้ความสำคัญกับภาพสแกนของทหารอเมริกันสแกนพบ สแกนพบคนงานจับกันเป็นกลุ่มอยู่ภายใต้ซากตึก รัฐมนตรีอุตสาหกรรมคุณพี่ขิง คุณพี่ขิงรัฐมนตรีอุตสาหกรรมแฉไอ้โม่งวิ่งเต้นข่มขู่เจ้าหน้าที่ กรณีเหล็กเส้นไม่ได้คุณภาพตึก ดี เอส ไอ ไอ้ไม่ใช่ตึกสตง โอเคค่ะ ดี เอส ไอ กรุงเทพธุรกิจพาดหัว ดี เอส ไอ รับสอบนอมินีจีน นอกจากนั้นมีพิรุธโมเดลธุรกิจไชน่าเรเวล มีพิรุธค่ะโมเดลธุรกิจไชน่าเรเวล สำคัญน่าตกใจ อีทุนจีนสีเทาพวกนี้ระบาดหนักมากและก็ได้ตึก ของข้าราชการไทยไปประมาณ สิบสอง สิบสี่ สิบสอง สิบสาม ที่ ตอนนี้ตรวจสอบหมดนะพวกมึงควรจะสอบทุกตึกไปเลย ไม่ต้องห่วง อีกกรณีจีนเทาเดี๋ยวคุณหลิวมาแน่ อีกกรณีจีนเทาถือเอกสารหนีเนี่ยเดี๋ยวคุณหลิวมาแน่ เดี๋ยวอีคุณหลิวมาแน่ คุณหลิวมาอุ้มกลับประเทศจีนแน่นอน เพราะถ้าเกิดคุณหลิวไม่มาจัดการเองบอกได้เลยว่า จะเสียชื่อประเทศจีนไปทั่วโลกเลย ไอ้กรณีที่ไป เอ็ม โอ ยู ที่ประเทศนั้นประเทศนี้ แล้วนี่มาประเทศไทยกูนี่เป็นประเทศแรกเนี่ย เดี๋ยวคุณหลิวก็จะได้เอาอีจีนเทาพวกนี้กลับประเทศ กลับประเทศไปเยียวยาเองก็แล้วกันคุณหลิวควรจะต้องมาเร่งด่วนมาก คุณหลิวควรจะต้องมาเร่งด่วนมาก มีคนบอกว่า อะไรก็ดีแต่ความอิจฉาท่านนายกความรู้สูงแต่ใจต่ำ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 นี่ เธอเลิกภาษาพวกนี้สักทีเถอะฉันไม่ได้เจ็บปวดอะไรหรอก และอีนายกที่เธอคิดว่าฉันอิจฉาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ น้ำท่วมกรุงเทพอะนะ ตอนนั้นฉันก็ด่าแบบนี้แหละฟาดแบบนี้แหละอีพวกที่ทำชิบหายภัยพิบัติบริหารชาติล่มจมอ่ะกูก็ด่าแบบนี้แหละ และอีนกอีนายกยิ่งย้วยแซ่อวยเนี่ยอีที่หนีไปอะนะ พวกมึงควายแดงก็ฟาดดร.มัลลิกาแบบนี้แหละว่าอิจฉาเขาอิจฉาเขาอิจฉาเขาเป็นไงล่ะมึงคนที่ดร.มัลลิกาอิจฉาเป็นไงจนป่านนี้ยังหาแผ่นดินกลบหน้าในประเทศไทยไม่ได้เลยอ่ะ เป็นยังไงล่ะคนที่กูอิจฉาป่านนี้ยังกลับเมษาไม่ได้เลยเป็นยังไงล่ะคนที่กูอิจฉา อาลาป้าป้าอยู่ที่โฟร์ซีซั่นชั้นเจ็ดอ่ะเป็นยังไงล่ะมึงคนที่กูอิจฉายังกลับประเทศไม่ได้เลยยังไงล่ะคนที่พวกเธอบอกว่าฉันอิจฉาป่านนี้ยังหาแผ่นดินกลบหน้าในประเทศไทยสักผืนหนึ่งไม่ได้เลยคนที่กูอิจฉาเนี่ยเป็นยังไงล่ะป่านนี้เมษายังกลับบ้านไม่ได้เลยคนที่กูเนี่ยอิจฉาเป็นยังไงล่ะป่านนี้เนี่ยเป็นยังไงล่ะหลังจากฟินอาลาป้าป้าชั้นเจ็ด เป็นยังไงล่ะมึง เป็นยังไงล่ะมึงคนที่กูอิจฉาเป็นยังไงล่ะป่านนี้ยังกลับมาประเทศไม่ได้เลยเป็นยังไงล่ะมึง มึงเลิกคิดสักทีเถอะว่าคนอื่นเขาอยากจะนะ มียศมีบ้างมียศมีศักดิ์ อยากจะเป็นนายกอยากจะเป็นนายก ไม่มีใครเขาอยากจะเป็นนายกที่สมองตื้อ ซื่อบื้อปัญญาอ่อนเหมือนกับนายกรัฐมนตรีบางคน บางคนหรอกนะ ใครเขาอยากเป็น ใครก็อยากเป็นคะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่มีสติปัญญาความรู้ความสามารถศักยภาพศักยผืดอะไรสักอย่างใครเขาอยากเป็น ใครเขาอยากเลียนแบบใครเขาอิจฉากัน ใครเขาอิจฉาจ๊ะแต่งตัวเป็นอีป้าไม่มีรสนิยมในการแต่งอยู่อย่างนั้นใครเขาอิจฉาจ๊ะ ตลก ตลกปชปปะปชปปะ อีควายสตวง ฉันเป็นอินฟูฉันไม่ใช่นายก ฉันเป็นอินฟูฉันไม่ใช่นักการเมืองเขาลาออกมาตั้งแต่ชาติที่แล้วแล้วค่ะอีควายอีโง่อีงั่งอีสติสัมปชัญญะไม่สมประกอบอีควายแดง แม้อาศัยปากดรมัลลิกาด่าอีเพือกเสื้อส้มจนกระทั่งมาเป็นนายกรัฐมนตรีมึงควรจะกราบตีนกูนี่ ไม่ใช่มานั่งไล่บี้ดรมัลลิกาอีควายเดี๋ยวตบหันเลยไม่มีปากดรมัลลิกาป่านนี้อีพิธาก็เป็นนายกไปแล้วค่ะไม่ใช่อีจกกระเปรตนี่หรอก แหม แพ้เลือกตั้งยังมีสำเนียกอีก เป็นยังไงล่ะเขียดกับสังกะสีของพวกมึงอ่ะเป็นยังไงล่ะได้คาสิโนมาบ่อนเนี่ยเจ็ดได้ได้หวยบ่อนซ่องมาเนี่ยเป็นยังไงล่ะเขียดกับสังกะสีมึงอ่ะปิดสวิตช์สามปอปิดสวิตช์สวคนไทยมีเขียดกับสังกะสีเป็นยังไงล่ะทีนี้เป็นยังไงล่ะ ค่าครองชีพ ตกต่ำหุ้นตกเศรษฐกิจตกฟื้นเศรษฐกิจไม่ได้ภัยพิบัติบริหารชิบหาย จากนั้นได้คาสิโนมาเจ็ดบ่อนเป็นยังไงล่ะมึงเคยได้ยินการปราศัยหาเสียงว่าดิฉันจะตั้งบ่อนคาสิโนดิฉันจะตั้งหวยตั้งบ่อนตั้งซ่องมึงเคยได้ยินอีอีตุ้งติ้งสดิ้งขี้หมาหมกเนี่ยปราศัยให้โคตรพ่อโคตรแม่มึงได้ยินไหมฮะมึงเคยได้ยินไหม มึงเคยได้ยินเสียงอีตุ้งติ้งสดิ้งสีขี้หมาหมกเนี่ยปราศัยในทั่วภาคอีสานไหม ทั่วภาคเหนือทั่วประเทศเนี่ยเคยได้ยินเสียงมันปราศัยว่ามันจะสร้างบ่อนไหม ไม่เคย ไม่เคยพูดเรื่อง Entertainment Complex หวยบ่อนซ่อง วันนี้เป็นยังไงล่ะสามเมษาบรรจุวาระยติ กฎหมายหวยบ่อนซ่องแล้วจ้า เฮ้ย เบื่อ เบื่อนายก เบื่อพวกนายแบกนางแบกที่ไม่มีสติสัมปชัญญะความรู้ความสามารถ เท่าหางอึ่ง ความรู้ความสามารถเท่าหางอึ่งแหมมาไฟมาฟาด ไปรับฝีปากมาดีๆก่อน ถ้าจะฟาดด็อกเตอร์มาริกามึงรอจังหวะเวลากูฟาดกลับมึงเพิ่งนั่งฟังก่อนอย่าเพิ่งลุกไปขี้นะมึง ประเทศเนี่ยจะกลายเป็นบ่อนการพนันอยู่ละประเทศจะเป็นสถานที่ฟอกเงินอยู่ละ อีนี่ รัฐมนตรีทั้งหลายอนุมัติออกมาไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีของใครพรรคไหนก็ตามแต่ละร่วมสังฆกรรมกันทั้งหมดเลยปรากฏว่า ผลักดันกฎหมาย ฉบับแรกลักหลับ ฉบับที่สองเอาออกมาปุ๊บเอาเข้าสภาทันทีสามเมษายนนี้แทนที่จะไปดูเรื่องยติเกี่ยวกับภัยพิบัติเป็นยังไงล่ะประชาชน ตุยกันอยู่ใต้ซากศพตุยกันอยู่ในใต้ซากตึกเนี่ยเป็นคนอีสานทั้งนั้นเลยก็เป็นคนต่างด้าวกับคนอีสานคนอีสานมากกว่าครึ่งเลยเนี่ยเป็นยังไงล่ะพวกมึง นอนรอ การช่วยเหลือ อยู่ใต้ซากตึกสตงส่วนนายกรัฐมนตรีอีนี่เร่งบรรจุวาระเรื่องหวยบ่อนซ่องคาสิโน ในสภาผู้แทนราษฎรสามเมษา มันเห็นหัวประชาชนไหมล่ะมึงมึงลองคิดดูสิ สมองมีเนี่ยไม่ได้มีแค่ไว้คั่นหูเนี่ยมึงลองคิดดูสิว่า ฮะลองคิดดูสิแทนที่จะบรรจุวาระเรื่องยติเกี่ยวกับภัยพิบัติเสือกบรรจุสามเมษากาสิโนถ้าคุณคิดว่า ผู้นำประเทศ เป็นคนที่มีความรู้ดีรับผิดชอบดีรีบบรรจุคาสิโนเข้าในยติสภาผู้แทนราษฎร โดยล็อบบี้กับประธานสภา แก่เพราะกินข้าวเฒ่าเพราะอยู่นาน ก็ไม่มีอะไรจะให้เสียอีกแล้วค่ะประเทศนี้ และตอนนี้เนี่ยประชาชนเขาล้อมทำเนียบหมดแล้วค่ะ ม็อบที่บอกว่าปลุกไม่ขึ้นปลุกไม่ขึ้นปลุกไม่ขึ้นอีพี่ปองอัญชลีไพลีลักไปปลุกทุกวันตอนนี้กำลังจะขึ้นแล้วค่ะและตอนนี้เขาต่อต้านคาสิโนกันเต็มทำเนียบรัฐบาลแล้วค่ะตอนนี้ ระวังอีกสามวันเจ็ดวันระวังอีนายกรัฐมนตรีขี้หมาหมกจะพาลูกพาผัวไปเดินเล่นสนามหญ้าหน้าทำเนียบไม่ได้นะคะรีบเดินเล่นซะนะคะรีบเดินเล่นสนามหญ้าหน้าทำเนียบรัฐบาลรีบพาลูกพาผัวไปนอนขาบกันอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลซะนะคะเพราะเดี๋ยวอีกสักแป๊บจะไม่ได้ใช้สนามหญ้าหน้าทำเนียบแล้วค่ะอีกสักแป๊บอีกสักแป๊บแป๊บจะไม่ได้ใช้สนามหญ้าหน้าทำเนียบจะไม่ได้โชว์ลูกโชว์ผัวที่หน้าสนามหญ้าหน้าทำเนียบรัฐบาลแล้วค่ะไม่ต้องนอนหลับขับตดอยู่ค่ะนอกจากจะใช้โซเชียลมีเดียใช้ TikTok ขึ้นแบนเนอร์ no casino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  ค่ะแล้วก็ไปสมทบกับม็อบหน้าทำเนียบรัฐบาลเลยค่ะใครไม่เห็นด้วยกับการการเปิดบ่อนคาสิโน ใครไม่เห็นด้วยกับการจะเปิดบ่อนคาสิโนไปสมทบที่หน้าทำเนียบรัฐบาลได้เลยค่ะเขาอยู่กันเต็มทำเนียบสะพานชมัยเรียบร้อยแล้วค่ะไปค่ะทุกเย็นค่ะ มึงจะมาแย่ลังแตนนะยั่วโมโหกูดีนักเดี๋ยวกูปิดรายการแล้วกูไปม็อบกับเขาเลยนี่เดี๋ยวกูปิดรายการเลิกขายสบู่เดี๋ยวกูไปม็อบกับเขาเลยนี่หาอีนี่ อย่ามาแย่กูนะมากอย่ามาแย่กูให้มาก โอเคค่ะทุกคน ใครอยากให้ สยามเมืองยิ้ม <coughs> ไทยแลนด์แดนศิวิไล ใครอยากจะให้ดินแดนสุวรรณภูมิ ของขวานทองของไทยแห่งนี้เป็นสถานที่ฟอกเงินเหมือนเกาะเวอร์จินเหมือนเกาะเลอบัว ให้เป็นสถานที่ ที่บรรดาพวกฟอกเงินทั่วโลกเนี่ยมากองกันอยู่เนี่ย มึงอ่ะก็ปล่อยให้อีรัฐบาลตุ้งติ้งสดิ้งสีขี้หมาหมกเนี่ย ผ่านกฎหมายพรบคาสิโนในสภาและอีสสเนี่ยอย่าคิดว่ามีปัญญามากไปกว่าประชาชนสสทั้งหลายเนี่ยยกมือเป็นฝักถั่วโดยเฉพาะสสเพื่อควาย ยกมือสนับสนุนในสิ่งที่อีพ่อลูกคู่นี้ทำนะทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าสิ่งนั้นจะดีหรือเลวแม่งก็ยก มีสติปัญญาความรู้ความสามารถที่ไหนแยกดีแยกชั่วได้ไหมสสบ้านมึงอะ รัฐบาลหาอะไรความซื่อสัตย์สุจริตเป็นอย่างไรเสือกไม่รู้จักส่งให้ศาลตีความ นายกคนไหนก็ตามแต่รัฐมนตรีคนไหนก็ตามแต่นักกฎหมายของพรรคการเมืองใดก็ตามแต่ส่งให้ศาลตีตีความคำว่า ความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยเป็นแบบใดรือเนี่ยแล้วศาลเนี่ยตอกหน้ากลับมาหงายเก๋งบอกว่าให้มึงไปอ่านรัฐธรรมนูญและไปดูเยี่ยงอย่างจากคดีของเศรษฐีทวีไส้ว่าความซื่อสัตย์สุจริตเป็นเยี่ยงใดเป็นยังไงล่ะมึง ศาลฟาดกลับมาเป็นยังไงล่ะมึงอายเขาบ้างไหมมึงอายเขาบ้างไหม เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีแต่ไม่รู้ว่าความซื่อสัตย์สุจริตเป็นเยี่ยงใดต้องส่งให้ศาลตีความเนี่ยอายเขาบ้างไหมรู้ไปถึงไหนอายไปถึงสีจิ้นผิงนู่น อีควาย แยกดีแยกชั่วไม่ได้แยกเลวแยกดีไม่ได้ก็บอกได้เลยว่า นู่นควรจะอยู่นรกขุมที่สิบสี่ข้างล่างนู่น เข้าใจไหม เออ โดยเฉพาะไอ้พวกมึงอะกองเชียร์ทั้งหลายอะฮะ ไอ้พวกกองเชียร์อย่างพวกมึงอะ ฮะเชียร์ให้คนทำสร้างความชิบหายอะพวกมึงอะ เชียร์ให้คนเผาบ้านเผาเมืองมาแล้วรอบนึงอะยังไม่เข็ดอีกแล้วไง ฮะ เชียร์ให้มันเผาบ้านเผาเมืองไปแล้วรอบนึงอะมึงยังไม่เข็ดอีกแล้วไง จบ ว่าจะเปิดมาสวยๆรวยๆซะหน่อย แม้ศึกมาแย่รังแตน อีพวกกระเลวกระลาก อีพวกลำบากแล้วไม่เจียม อีพวกควายโดนสนตะพายจมูก เชือกเนี่ย มึงตัดให้สั้นทำไมล่ะอ๋อก็เชือกที่สนตะพายจมูกมึงอยู่อ่ะ มันยาวไปอีตุ้งติ้งมัน จูงไม่ไหว มึงตัดให้เชือกสั้นแล้วก็เอาใส่รูจมูกมึงอะสนตะพายเข้าไปแล้วเดี๋ยวพ่อและลูกอ่ะ มันก็จะมา จูงมึงไปอ่ะมันจะได้ไม่เมื่อยมึงเข้าใจไหม เกรงใจท่านผู้นำชาติด้วยเวลาสนตะพายมึงอ่ะ เออ มันจะได้ไม่เมื่อย เพราะอีคุณหนูนั่นน่ะมันไม่เคย อีคุณหนูนั่นตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยทำหาอะไรประสบความสำเร็จเลยขนาดทำร้านเล็บยังเจ๊งเลยขนาดทำโรงแรมยังไปทับที่นอนช้างเลย ขนาดรับมรดกสนามกอล์ฟยังทับที่วัดเลย ยังไม่คืนให้กับยายเนื่อมยังไม่คืนให้กับวัดเลยเอาที่พระไปเป็นของตนนะมึงเรื่องดูก็แล้วกันว่าซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ดีไหมล่ะ